ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มีปัญญายุบพรรครัฐประหารแต่ไม่มีวันชนะการเลือกตั้งนะครับความอับจนของชนนะครับชั้นนำฝ่ายขวาซึ่งบอกได้เลยไอ้คนพวกนี้นะครับไม่เคยเห็นหัวประชาชนไอ้คนพวกนี้นะครับไม่เคยคิดถึงประชาชนไอ้คนพวกนี้ส่วนใหญ่จะเข้ามาเพื่อกอบโกยนะครับเพื่อจะนะครับรักษาผลประโยชน์ของพวกพ้องมันเองต้องการเข้ามาทุจริตคอร์รัปชันและโกงกินนะครับมันถึงไม่ได้รับความนิยมจากประชาชนเพราะมันไม่เคยคิดถึงประชาชนแต่อย่างใดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิคณะกรรมการบริหารพรรคจากการชูนโยบายนะครับหาเสียงนะครับเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นการตัดสิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายนะครับหรือคาดเดาของคนในสังคมตลอดเส้นทางของเรื่องนับตั้งแต่วันแรกที่ศาลรับคดีนี้ไว้พิจารณาก็มีหลายฝ่ายคนออกมาวิเคราะห์ด้วยการอ้างอิงหลักกฎหมายและระเบียบข้อบังคับต่างๆนานาแต่ส่วนใหญ่นะครับล้วนเชื่อว่าไม่รอด 27 ปีแห่งการยุบพรรคและรัฐประหารไม่ใช่ครั้งแรกนะครับการยุบพรรคเป็นท่าไม้ตายนะครับซึ่งฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยมนำมาเล่นงานและเป็นปฏิปักษ์ต่อการเมืองสลับกับการทำรัฐประหารไอ้พวกนี้นะครับผมบอกเลยมันก็ทำได้แค่นี้แหละครับปัญญามันก็ทำได้แค่นี้แหละครับมันไม่มีวันชนะเลือกตั้งได้มันไม่มีวันครองใจประชาชนได้มันไม่มีทางทำให้ประชาชนสนับสนุนมันได้นะครับเพราะพวกมันไม่ได้คิดถึงประชาชนพวกมันนะครับเข้ามาเพื่อกอบโกยเท่านั้นเข้ามาเพื่อจะมีอำนาจในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ของประเทศชาติไปเป็นของมันเองนะครับกอบโกยนะครับเงินทองนะครับหรือกอบโกยงบประมาณต่างๆเนี่ยไปของให้พวกตัวมันเองมันไม่เคยคิดถึงประชาชนครับหากนับการเมืองในช่วงรัฐธรรมนูญ 2540 ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐธรรมนูญที่ได้รับการยอมรับและมีความเป็นประชาธิปไตยสูงและเข้มแข็งเป็นอันดับต้นๆเท่าที่เราได้เคยมีมารัฐธรรมนูญก็เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับมาจากฉบับนี้ ประเทศไทยผ่านการยุบพรรคการเมืองที่ได้รับความนิยมจากประชาชนมาแล้ว3ครั้งรวมครั้งนี้และผ่านการทำรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลที่นำโดยพรรคการเมืองได้รับความนิยมสูงสุดมาแล้ว2ครั้งไทยรักไทยนะครับเหยื่อนำร่องนะครับก็ต้องบอกว่าไทยรักไทยเนี่ยนะครับแทนที่วันนี้นะครับแต่วันนี้นะครับแทนที่ไทยรักไทยเนี่ยโดนรัฐประหารโดนโค่นแทนที่จะยืนหยัดต่อสู้อยู่เคียงข้างประชาชนวันนี้กลับยอมก้มหัวให้กับนะครับพวกมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยแหละเขาเรียกว่าพรรคไม่มีจุดยืนพรรคไม่มีไอ้นี่นะครับ โดนเขากดหัวโดนไอ้นี่ก็ยอมสยบสมยอมนะครับพรรคการเมืองที่น่าจะได้เจ็บปวดพรรคการเมืองที่เจ็บปวดที่สุดคือการตกเป็นเหยื่อยุบพรรครัฐประหารคือพรรคเครือข่ายของทักษิณชินวัตรเริ่มจากพรรคไทยรักไทยซึ่งเป็นร่างแรกนะครับหลังชนะถล่มทลายในการเลือกตั้ง 2548 ได้คะแนนเสียงนะครับถึง 19 ล้านคิดเป็นจำนวนสส 477 คน จากทั้งหมด 500 คน ด้วยผลงานปฏิรูปโครงสร้างนะครับหลายด้านทั้งสาธารณสุขเศรษฐกิจนะครับการศึกษาการกระจายอำนาจระบบราชการและกองทัพ กล่าวโดยรวมนะครับก้าวแรกของการปฏิรูปการเมืองจนทำให้นะครับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่อยู่ฐานล่างพีระมิดเข้าใจและมองเห็นคุณค่าของประชาธิปไตยที่ส่งผลนะครับถึงชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันของพวกเขาก็คือนะครับไทยรักไทยนี่เองไม่เกินนะครับ ไม่เกินเลยหากจะยกย่องว่ารัฐบาลพรรคไทยรักไทยภายใต้การนำของทักษิณชินวัตรคือผู้ที่ให้กำเนิดคำว่าประชาธิปไตยกินได้ให้ดังก้องในจิตใจของประชาชนอันนี้ต้องยอมรับครับแต่วันนี้มันไม่เหลือแล้วเพราะมันก็คือพวกอนุรักษ์นิยมพวกอำนาจนิยมที่เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องหรือเปล่าครับเพราะพลังจากการปฏิรูปนี้เองนะครับที่กลายเป็นคลื่นกระทบ สั่นคลอนความเสถียรภาพทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของชนชั้นนำกับอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยม จนนำไปสู่นะครับการใช้ท่าไม้ตายแบบเก่านั่นก็คือการทำรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน 2549 และบทขยี้ซ้ำด้วยท่าไม้ตายแบบใหม่ที่คิดค้นขึ้นมาได้นะครับคือการให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคและตัดสิทธิ์ของกรรมการบริหารไทยรักไทยในวันที่ 30 นะครับพฤษภาคม 2550 ด้วยข้ออ้างจ้างวานพรรคเล็กลงเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2549 เพื่อเลี่ยงนะครับกฎนะครับได้คะแนนเสียงไม่ถึง 20% ในเขตนั้นๆอย่างไรก็ตามต่อมาในวันที่ 7 มกราคม 257 ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ให้ยกฟ้องนะครับพลเอกนะครับธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยในคดีถูกกล่าวหาว่าจ้างวานพรรคเล็กลงเลือกตั้งดังกล่าวนะแต่การยุบพรรคไทยรักไทยสำเร็จไปแล้วการความยุติธรรมนะครับเดินทางล่าช้าเกือบ7 ปี พลังประชาชนเนี่ยเป็นเหยื่อซ้ำรอยนะครับหลังไทยรักไทยถูกยุบพรรคก็มีการจัดตั้งพรรคพลังประชาชนแต่ในวันที่2นะครับธันวาคม 251พรรคพลังประชาชนก็กลายเป็นเหยื่อซ้ำรอยนะครับถูกสั่งยุบพรรคและตัดสิทธิ์ทางการเมืองในการบริหารพรรคอีกครั้งหลังชนะเลือกตั้งปี 2550 ได้เป็นรัฐบาลยังไม่ทันครบปีชนวนที่นำไปสู่การยุบพรรคนะครับครั้งนี้ก็คือการที่นายยงยุทธติยภัยรัตน์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาชนได้ใบแดงจากการถูกกล่าวหาว่าทุจริตเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงรายในการเลือกตั้งวันที่ 23 ธันวาคม 2550 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำของนายยงยุทธเป็นเรื่องที่พรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับคนอื่นๆร่วมกันรับผิดชอบด้วย พรรคเพื่อไทยนะครับเหยื่อซ้ำสามนะครับพรรคพลังประชาชนถูกยุบนะครับเครือข่ายทักษิณแปลงร่างนะครับเพื่อต่อสู้ทางการเมืองนามพรรคเพื่อไทยและกลับมาชนะเลือกตั้งอีกครั้งในปี 2554 ได้เป็นรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ นายกรัฐมนตรีแม้จะอยู่ได้นานกว่ารัฐบาลของพลังประชาชนภายใต้การนำของนายสมัครสุนทรเวชและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีแต่แล้ววันที่ 22 พฤษภาคม 2557 รัฐบาลเพื่อไทยก็ตกเป็นเหยื่อซ้ำสามจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยมคราวนี้นะครับหวนกลับไปใช้ท่าไม้ตายแบบเก่าคือการทำรัฐประหารขณะนี้นายนิวัฒน์ขณะนั้นนายนิวัฒน์ธำรงบุญส่งไพศาลปฏิบัติหน้าที่นะครับ นายกรัฐมนตรีแทนนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีจากการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการนะครับสมช.ปิดฉากผีทักษิณระบอบทักษิณที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยมนะครับ เพียรวาดภาพมาอยู่หลายสิบปีพร้อมกับเริ่มนับหนึ่งใหม่ในระบอบประยุทธ์ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2566 พรรคอนาคตใหม่ผีตัวใหม่ที่ถูกยุบนะครับหลังจากกำราบผีทักษิณใกล้อยู่หมัดก็กลับเกิดผีตัวใหม่ในนามของพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมาท้าทายการดำรงอยู่ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยมแม้ในสนามเลือกตั้งแรกในปี 2562 พรรคอนาคตใหม่จะไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งนะครับเป็นเพียงแค่พรรคอันดับ3ได้สส81 คนแต่ด้วยจุดยืนและนโยบายที่ท้าทายความเปลี่ยนแปลงสิ่งเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ๆพรรคอนาคตใหม่นะครับกลายเป็นผีตัวใหม่และโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้แทนพรรคเครือข่ายทักษิณไปโดยปริยายใช้เวลาไม่นานฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยมก็จัดการเสร็จด้วยท่าไม้ตายแบบใหม่คือยุบพรรคเพื่อให้สอดคล้องกับการเมืองใหม่ พรรคอนาคตใหม่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ด้วยเหตุธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคให้พรรคกู้ยืมเงินเพื่อทำกิจกรรมต่อก่อนเลือกตั้งปี 2562 โดยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีเจตนาหลีกเลี่ยงการบริจาคเงินตามมาตรา 66 พรรคก้าวไกลผีตัวล่าสุดไม่รอดนะครับจากอนาคตใหม่นะครับเมื่อถูกยุบก็แปลงร่างเป็นพรรคก้าวไกลและยิ่งเติบใหญ่ขึ้นเท่าตัวเพราะประชาชนนะครับเชื่อในอุดมการณ์และนะครับนโยบายที่ว่านะครับด้วยการเมืองใหม่การเปลี่ยนแปลงประเทศให้ก้าวไปในทุกมิติจากชัยชนะเหนือคำทำนายทั้งปวงในปี 256 ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยมพวกเขาทำทุกวิถีทางเพื่อสกัดไม่ให้พรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จและยังตามเผด็จศึกนะไม่เห็นหัวประชาชนตลอดจนไม่สนใจประชาคมโลกด้วยการยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองคณะกรรมการบริหารพรรคฐานมีพฤติกรรมเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองอันเนื่องมาจากการเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพราะนำไปใช้หาเสียงเลือกตั้ง ดังเป็นข่าวคึกโครมไปทั่วโลกเมื่อวันที่ 7 สิงหาที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆผมไม่ขอลงรายละเอียด ทุกคนคงจะทราบดีจากข่าวทุกช่องทางอยู่แล้ว เพียงอยากจะนะครับย้ำว่าแม้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยมจะมีปัญญายุบพรรครัฐประหารอีกกี่ครั้ง แต่พวกเขาไม่มีปัญญาที่จะชนะเลือกตั้ง ดังจะได้เห็นว่าหลังจากการยุบพรรคและรัฐประหารทุกครั้งพรรคที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมและอำนาจสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อจะสืบทอดอำนาจ หรือพรรคเก่าที่พวกเขาแอบสนับสนุนอยู่ไม่เคยชนะเลือกตั้งนะเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับแซงหน้าพรรคที่พวกเขาบดขยี้หรือทำลาย ขณะในห้องพิจารณาคดีในสภาหรือแม้แต่บนท้องถนนแต่ไม่ชนะใจประชาชนเพราะขาดความชอบธรรมทางการเมืองนะครับ โควต้าที่ยกมาสรุปนะครับสุดท้ายผมขออนุญาตดัดแปลงจากส่วนของนะครับที่กล่าวขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 22 257 ในครบรอบ 92 ปี 24 มิถุนายน 2575 ที่เราจะได้เจอกันในปี 2570 นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาว่าวันนี้นะครับฝ่ายนะครับอนุรักษ์นิยมหรืออำนาจนิยมนะครับมีปัญญาแค่ยุบพรรคนะครับแล้วก็หรือไม่ก็ทำรัฐประหารนะครับไอ้พวกชาติชั่วไอ้พวกเลวทรามมันไม่มีทางที่จะชนะนะครับประชาชนได้มันไม่มีทางชนะหัวใจประชาชนได้มันไม่สามารถครองความศรัทธาของประชาชนได้เพราะพวกมันไม่เคยเห็นหัวประชาชนพวกมันไม่เคยเห็นผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักมันเห็นแต่ผลประโยชน์ของพวกมันเองพวกพ้องและตัวมันเองมันต้องการจะเพียงแค่ทุจริตและคอร์รัปชันโกงกินเพื่อให้พวกมันมีเงินมีอำนาจเท่านั้นเองครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ